Honda super cub นะครับผม เอกสารชุดโอนครบนะครับ สีขาดเกินนะ เครื่องดีสีสวยเลยนะครับผม เครื่องดีนิ่มๆเลยนะ ดูใต้เบาะกันนะ ใต้ถังสวยถังใสๆเลยนะ ระบบไฟติดครบนะ มานี้นะครับผม แต่ดังนะ แบบไม่ได้อยากรถอ่อนนะ ครับผมเครื่องเงียบๆเลยนะ เครื่องเดิมๆเลยนะครับผม เดินเบานิ่งๆเลยรถสีสวยนะ ให้หมื่นไปปลายนะครับผม สนใจก็ทักมานะครับ ทัก เฟซบุ๊ก มานะครับ เฟซบุ๊ก นิคมสาปานะครับผม เครื่องเงียบๆเลยนะ ครับผมเดิมๆเลย อันนี้ สียังสวยอยู่นะครับ ไม่มีควรนะ ครับประมาณนี้นะครับผม สวยเลยสี ครับผมจบการรีวิว